ไป
โอ้ยผมก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมวันนี้ผมจะมาสอน trick นะผมว่าเล่นยัง snipe ยังไงให้เก่งนะครับผม ผมก็ยังเล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นผมแต่ผมพอจะรู้อยู่ว่ามันควรจะทำยังไงบ้างนะ ขั้นแรกเลยครับผม การที่เรามี sniper นะผมคือ ให้ทุกคนนะผมไปตั้งค่า ก่อนนะผม ตั้งค่าอะไรก็คือเดี๋ยวนะ ตั้งค่านี้ผม Camera Zoom Effect ยิ่งถ้าเราตั้งเยอะนะผมเราตั้งไป1อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปเล่น snipe ให้ดูนะ ถ้าเราตั้งไป1เนี่ยเห็นไหมว่าเวลาเราคลิกขวามันจะซูมเข้าใกล้เยอะนะ นี่เห็นไหมครับคลิกขวามันจะซูมเข้าใกล้เยอะนะ ก็แนะนำปรับลดลงมาสักนิดนึงนะผมส่วนผมจะเล่น 0.2 0.3 นะผมประมาณนี้โอเคส่วนมาเรื่องการยิงดีกว่านะผมวิธีการยิง ก็มันอยู่แล้วนะผมคือมันต้องยิงหัวนะ คือถ้ามันก็ต้องยิงหัวนะผมเพราะว่าถ้ายิงตัว damage มันแค่70นะครับผมแล้ว อีกถ้าอีกนัดโดนตัวเนี่ยมันไม่ตายนะครับผมเนี่ย70เนี่ยผม70ก็แนะนำให้ยิงหัวได้ก็ดีนะผมเพราะ hitbox มันหัวมันใหญ่อยู่นะเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยผม นี่ประมาณนี้ โอเค ส่วน อย่างต่อมานะผม trick ที่ควรใช้ก็คือที่ผมทำเมื่อกี้ที่ทำอย่างนี้นะผม ก็เหมือนจะเคยสอนไปแล้วแต่ว่าผมจะสอนอีกรอบนึง คือการที่เราวิ่งไปผมพอขึ้นถึงประมาณตรงกลางแล้วเนี่ยให้เรากดสไลด์แล้วก็กระโดดนะผมมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็มันเอาไว้ peek เวลาอยู่ข้างบนนะผม ประมาณนี้ ก็ใช้ประมาณนี้นะผม ประมาณนี้นะผม ส่วนไอ้เรื่องความแม่นเนี่ยถ้าคนไม่แม่นก็ฝึกเอาได้นะครับผม ส่วนด่านที่ควรจะเลือกก็อาจจะรู้แล้วผมว่ามันต้องเป็นด่านที่ระยะไกลนะผมอาจจะเป็น ท่าเรือหรือว่า เป็นแบบพวกสถานีรถไฟนะผม ถ้าส่วนแต่ส่วนมากเขาจะแบนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาจริงๆมันถามว่าโกงไหมมันก็โกงนะเพราะว่ามัน one shot ใช่ไหมถ้าโดนหัวแต่ว่า เวลายิงให้โดนหัวมันก็ยากอยู่นะผม โอเคส่วนอย่างต่อมานะผม ให้เราผมเลือก secondary นะผมคือปืนที่2เนี่ยคือสมมุติว่า snipe เราเอาไว้ใช้ระยะไกลใช่ไหมพอเขาเข้ามาใกล้นะผมว่ามันค่อนข้างจะยิงยากนะ อันนี้แบบความคิดเห็นส่วนตัวผมว่ามันอาจจะยิงยากนิดนึง คืออันเนี้ยยิง bot นะผมมันยิงง่ายแหละ ยิง bot มันยิงง่ายแล้วแต่ว่าเจอคนจริงนะผม movement มันจะไม่เหมือนกัน ก็คือให้เราเลือก secondary ที่เราถนัดนะผมทุกคนอาจจะเล่นเป็น ที่ผมเล่นคือ Revolver นะผม Revolver ก็ ยิงหัวนัดละ40นะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่เลือกเล่น Uzi นะผม เพราะว่า Uzi มันยิงรัวก็จริงครับ แต่ว่า damage มันน้อยนะ เดี๋ยวนะ Uzi นี่ผม Uzi นี่ผม damage มันเดี๋ยวนะ มันนัดละ8เองนะผม เข้าหัวก็10นะ ถ้ายิงแม่นๆ เอางี้ ถ้ายิงไม่แม่น ผมแนะนำเป็น Revolver ดีกว่านะผม เพราะว่ามัน damage แรงกว่านะผม แล้วก็เดี๋ยวนั่นนะ Revolver มันสามารถ คลิกขวาได้นะผม คลิกขวาแล้วมันจะสแปมนะ ปกติเรายิงอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าคลิกขวานะผม ถ้าคลิกขวามันจะเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่ามันยิงรัวนะผม แล้วมันก็ถือว่ารัวเหมือนกัน นี่เห็นไหมครับ แป๊บเดียวก็100แล้ว แนะนำก็คุมปืนให้ดีนะผม ให้โดนหัว มันจะตายเร็วนะผม โอเค ส่วน secondary อีกอันนึงอาจจะเป็น shorty ก็ได้นะผม shorty จะไว้ใช้ในด่านระยะใกล้นะผมสำหรับคนที่ไม่มี game pass นะ นี่ผมนะครับ ถ้าโดนหัวก็เจ็บนะครับผม แต่มันมีแค่2นัดนะ นี่ผม หรือว่าเราจะ movement เอาก็ได้ สมมุติว่า เขาอยู่ตรงนั้นอะปึ๊บเราก็ยิง ยิงเสร็จถ้าเขาไม่ตายก็สามารถวิ่งวิ่งเข้าไปยิงต่อได้นะผม ประมาณนี้เลย ถ้าเป็น flare gun flare gun ผมไม่ค่อยแนะนำนะผม เพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นด่านแคบเนาะ ด่านแบบด่านเล็กๆนะผม แต่ถ้าด่านที่ใหญ่แล้วแบบมันมีที่แบบสิ่งกีดขวางเยอะเนี่ยเขาแนะนำเป็น shorty เหมือนกันนะผม ส่วนต่อมาอาจจะเป็นอะไรอาจ slingshot ก็ได้นะผม สิ่งที่ไอ้ด่านที่มันมีที่ชิ่งเยอะๆนะผมเราก็สามารถเล่น slingshot ได้นะ ก็แบบ spam spam มาได้ สมมุติว่าเรายิงไปใช่ไหม เรายิงไป70แล้วอะแล้วเรากลัวยิงครั้งไม่โดนนะผมเราก็สแปมอันนี้ไปก็ได้ครับ ตายเหมือนกันนะ แล้วก็ มีอะไรอีกมีอันนี้สำคัญมากนะผม คาตานะ คาตานะจะมาใช้กับคนที่เล่น snipe เหมือนกันก็ได้นะผม เพราะว่าถ้าเขายิงหัวเราโดนนะผม แล้วเรา คลิกขวาดันอะมันจะสะท้อนกลับไปอีกคนตายเลยนะผม ตายทันทีเลยนะ หรือว่าอาจจะเป็นโดนแบบปืนที่สแปมนะครับผม ปืนที่ยิงรัวอาจจะเป็น Assault Rifle หรือว่า Burst Rifle นะครับผม ส่วน Trowel อันนี้มันน่าเอาไว้แบบทำกระโดดนะผม แต่ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะ ก็เอาจริงถือว่าถ้าเล่นปกติไม่แนะนำให้ใช้นะผม อาจจะแนะนำเป็น Battle Axe Battle Axe นะผม Battle Axe มันสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้เหมือนกันนะ เหมือนเคียวเลย แต่ว่ามันจะทำ damage ด้วยนะผมประมาณนี้ แล้วตัวจะกระเด็นนะผม ก็แนะนำเหมือนกัน สมมุติว่าเวลาตัวกระเด็นแล้วก็ถ้าเรายิงแม่นๆนะผม ก็ ยิงได้นะ อุ๊ย ฮะ ส่วน Riot Shield เอาไว้ จริงๆมันไม่ต้องใช้ก็ได้นะผม มีดก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าเล่นกับ snipe Chainsaw อันนี้เอาไว้กระโดดนะครับผม กระโดดที่เหมือนที่ผมบอกคือทำอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเรามีเคียวมันเอ้ยพอเรามีไม่ใช่เคียว เขาเรียกว่าเลื่อยแล้วก็เราคลิกไปนะผมมันจะพุ่งไปข้างหน้านะ แล้วก็สามารถยิงได้เหมือนกัน ประมาณนี้เลย ส่วนเคียวก็ ปกตินะผมไม่มีอะไรแหละก็มันพุ่งเฉยๆนะผมเอ้ามันก็ combo ปกตินะผมเคียว เนี่ยผม โอเคส่วน trick ที่ ผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่านะ คือมันคือการที่เราปกติเรายิงแล้วเนี่ย แล้วเราสับมาแล้วสับอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะยิงอย่างงี้ก็ได้ยิงอย่างงี้ปุ๊บแล้วสับเงี้ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะ สมมติผมเล่นเป็นเคียวนะผมแล้วผมยิงนัดหนึ่งยิงปุ๊บ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่มีความแตกต่างนะผมแต่จริงมันมีความแตกต่างนะ ก็คือเคียวหนมมันใช้แอนิเมชันฟันอ่ะมันนานนะกว่ามันถึงจะสุดอ่ะแล้วกว่าเราจะยกปืนขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราใช้หมัดนะผมหมัดเนี่ยเห็นไหมครับมันต่อยแป๊บเดียวแล้วมัน เปลี่ยนคืนเลยนะถ้ากับว่าเวลาเรายิงนะผมเรายิงปุ๊บเราสับหมัดเห็นป่ะครับมันยิงได้เรื่อยๆครับเนี่ย ก็ มันเป็น trick หนึ่งแล้วกันนะคือผมไม่รู้หรอกว่ามีใครรู้ไหมแต่ผมเคยเห็นฝรั่งเขาทำกันนะผมก็เลยอย่ามาพูดนะไอ้เรื่องเนี่ยแต่ถ้าเราสับอย่างนี้คือมันจะไม่ได้นะผมเราต้องกด quick melee นะเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะผมพูดจริงแต่ว่า ปกติเขาไม่ค่อยเอามาเล่นกับหมัดเท่าไหร่นะผม แต่ถ้าเอามันเล่นมันก็ไม่ได้แย่นะผมเพราะว่ามันแบบ double jump ได้เนาะเนี่ย เวลาเรายิงแล้วก็นี่ผมสับ เนี่ยสับ ถือว่าค่อนข้างโกงผม trick นี้ ก็ ประมาณนี้ผมคลิปเล่นใน มันก็จริงมันก็ไม่ได้ยากนะผม เดี๋ยวผมสอน อีก trick นึงแล้วกัน ก็คือปกติที่เราเวลาเราสไลด์นะผมเวลาเรา A แล้วสไลด์เนี่ยเราจะสไลด์ใกล้นะครับ นะ A แล้วสไลด์แต่ถ้าเราสไลด์มาของมาจากข้างบนนะผมเราจะสไลด์ไกลนะนี่ เห็นไหมครับ แล้วเราสไลด์สุดนี่เลยแต่ถ้าผมอยู่ตรงนี้แล้วสไลด์ที่เดียวกันนะ เห็นไหมครับมันสุดแค่นี้นะมันสุดแค่บล็อกนี้แต่ว่ามันอาจจะสไลด์เลยไปก็ได้นะผมเดี๋ยวผมให้ดูรอบนึงนะ ก็ให้เราสไลด์เหมือนเดิมนะผมแต่ไม่ต้องกระโดดนะสไลด์วิผิดทาง เอาใหม่ ตรงนี้นะผมแล้วก็สไลด์ปึ๊บ เห็นไหมครับมันไกลถึงตรงนี้นะจริงๆมันอาจจะทะลุไปได้แล้วแหละ ก็ trick ในการเล่น snipe ก็ประมาณนี้ผมถ้าใครชอบก็ กดไลค์ด้วยผมชอบมากกด sub ด้วยคลิปผมไปแล้วผมบ๊ายบาย